เป็นทางขึ้น ถือว่าหักศอกจุดนี้ครับพี่น้องด่านแรกเลยนี่ เริ่มเสียวแล้ว คุณนะครับ
น้องของ
ดอยหลวงเชียงดาวครับพี่น้องสั้นขนาดพี่น้องเลยนี่
ผาตั้ง
ผาตั้งเนาะอีเนาะ
ผาตั้งนาเรา
ผาตั้ง สั้นขึ้นเรื่อยๆพี่น้องนี่
เฮ้ย เฮ้ย
สมมติว่าเป็นเมืองลับแลก็เป็นเนาะบ่าวเตอเนาะ
ครับ
แปด
ที่เราสิสามารถสูดเอา อายอากาศ ที่
เชียงดาวไปเมืองคองครับ บ่าวเตอครับน่าจะลึกพอสมควรเนาะ
นั่น เพิ่นก็บีบแตรให้เรา
ทีมงานตัดหญ้าพี่น้องเขาขึ้นมาโคตรสูงเลยบ่าวเตอครับ เกือบฮอดปลาย
เกือบฮอดยอด
ฮอด
คาเฟ่โฮมสเตย์
อย่างปลอดภัยครับเป็นทุ่งนาวิวหลักล้านกลางป่าเขาเลยครับพี่น้องเป็น
โอ้กำลังเกี่ยวเข้าเลย
โอ้พี่น้องกับสามารถเกี่ยวเข่าเนี่ยถ่ายแล้วในบรรยากาศเนี่ยจอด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 
โอ้โฮ สวยงามอี